ลูกค้ามาขอแจ้งเคลมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ล็อกหนึ่งตัว เป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับที่ล็อก หมุนไม่ไปเลยครับ แน่นมาก นี่คือมอเตอร์ของแขน เอ็ม สอง นะครับ
แกน
ของแขน เอ็ม สอง คือตัวนี้ครับ ล็อก
ของลูกไหนหลับ
หมุนไงก็ไม่ไปนะครับ ตัวล่างหมุนได้นะครับ ข้างบนหมุนไม่ไปเลยนะครับ นี่คือมอเตอร์ที่ล็อกนะครับ
แต่ก่อนแกไปลงข้างล่าง เอาไปตามข้างล่าง
Serial number